สปอยด่วนมังงะวันพีช1137 เปิดเผยแล้วชื่อของแชงค์ปริศนามีความสัมพันธ์กับกาลิงและเจ้าชายโลกิถูกเชื้อเชิญให้เป็นหนึ่งในเผ่ามังกรฟ้าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยด่วนมังงะวันพีช1137 นะครับก็แน่นอนว่าถ้าใครติดตามช่องผมมานะครับไอตอนที่แล้วเนี่ยผมทำแค่สปอยด่วนแต่ไม่ได้ทำตัวเต็มเนื่องด้วยว่าผมนั้นไปญี่ปุ่นนะครับปัจจุบันนี้ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถรันคลิปได้ยาวๆสามารถรับชมได้เต็มๆแล้วทุกคนได้รับชมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการฉลองล้าน sub ด้วยอ่ะเดี๋ยวต่างๆค่อยว่ากันเพราะประเด็นหลักๆในคลิปนี้นะครับเป็นหนึ่งตอนที่เดือดมีการเปิดเผยเรื่องราวที่สำคัญเกี่ยวกับวันพีชเรียกได้ว่าภาคเอลบาฟนั้นนะครับเป็นหนึ่งภาคที่น่าสนใจแล้วก็เดือดคุ้มค่าสมการรอคอยแน่นอนโอเคเพื่อไม่เสียเวลาไปดูกันดีกว่าว่าภาคนี้นะครับหรือตอนนี้ดีกว่ามีความสำคัญยังไงนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยสำหรับชื่อตอนอย่างเป็นทางการของมังงะวันพีชในตอนที่ 1137 นั้นจะชื่อตอนว่าเปิดตัวแชมร็อกนะครับโดยปกตอนสั้นนั้นนะครับจะเห็นว่าพวกยามาโตะนั้นได้แทรกซึมเข้าไปนะครับในฐานทัพของพวกคุสฮูเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเปิดตอนมาของมังงะวันพีช1137 นั้นเราจะเห็นว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นได้เดินเข้าไปนะครับในตัวปราสาทนะครับและพวกเขานั้นก็ได้พบกับโครงกระดูกคนยักษ์มากมายเลยนะครับซึ่งไอโครงกระดูกคนยักษ์พวกนี้นะครับเป็นโครงกระดูกของคนยักษ์นะครับที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์วันที่เจ้าชายโลกินั้นได้สังหารพ่อของตนเองนะครับอย่างราชาฮาราวนะครับโดยผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์วันนั้นมีเพียงแค่2บุคคลเท่านั้นก็คือเจ้าชายโลกิแล้วก็ยาวเท่านั้นซึ่งโครงกระดูกบางอันนั้นนะครับทางด้านโรสนั้นได้มีการอธิบายแหละครับว่าคนยักษ์เหล่านี้นั้นเป็นผู้ที่เป็นคนยักษ์นะครับที่มีสายเลือดของคนยักษ์โบราณอยู่โดยพระราชาอย่างฮาราวนั้นก็เป็นนะครับคนยักษ์โบราณด้วยเช่นกันแต่ท่านนั้นเลือกจากเขาของตัวเองทิ้งนะครับเพราะว่าเกลียดชังความรุนแรงนะครับของคนยักษ์พวกนี้แล้วก็ได้มีการเปิดเผยแหละครับว่าฮัตรูดินนั้นเป็นพี่น้องนะครับคนละแม่กับเจ้าชายโลกินะครับโดยแม่ของฮัตรูดินนั้นหากนับตามศักดิ์แล้วนะครับไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะเป็นราชินีได้นะครับแล้วก็จะมีฉากย้อนความหลังสมัยเด็กๆนะครับของฮัตรูดินกับโรสด้วยและหลังจากนั้นนะครับเราก็ได้ทราบแล้วแหละครับว่ากุนโกะนั้นเธอมีพลังอะไรกันแน่นะครับโดยเธอนั้นมีความสามารถพลังผลอาโรอาโรนะครับหรือว่าแอโร่ลูกศรนั่นเองเธอสามารถจัดการกับศัตรูได้นะครับที่เป็นเหล่าผองเพื่อนสหายของเจ้าชายโลกิได้ทั้งหมดเลยที่ยมโลกนะครับแต่โลกินั้นก็ยังปฏิเสธที่จะเข้าร่วมนะครับภาคีอัศวินเทพถึงแม้จะถูกข่มขู่แบบนั้นซึ่งแน่นอนว่าหากโลกินั้นนะครับได้เป็นภาคีอัศวินเทพแล้วก็เขานั้นก็จะได้รับการเปลี่ยนสถานะให้ตนเองเป็นเผ่ามังกรฟ้าด้วยแต่โลกินั้นไม่อยากจะเป็นเผ่ามังกรฟ้าและล่าสุดนะครับก็มีการเปิดเผยแล้วว่าชายปริศนาที่คล้ายกับผมแดงแชงคูดนั้นคือใครโดยมีการเปิดเผยแล้วครับว่าเขาชื่อฟีกาแลนแชมล็อกนะครับโดยเป็นผู้นำคนปัจจุบันของภาคีอัศวินเทพและเป็นลูกชายนะครับของฟิกาแลนกาลิงและหน้าของเขานั้นเหมือนกับแชงเป๊ะๆเลยแต่ผมของเขายาวนะครับและไม่มีแผลเป็นนะครับเหมือนกับผมแดงแชงคูดและภารกิจนะครับของแชมล็อกกับกุนโกะในครั้งนี้คือเขานั้นนะครับต้องบังคับให้เอลบาฟหรืออาณาจักรเอลบาฟนั้นเข้าร่วมนะครับกับฝั่งรัฐบาลโลกให้ได้ เรียกได้ว่าโคตรพีคเลยนะครับสรุปแล้วเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยไอ้คนใหม่เนี่ยฟิกาแลนแชมล็อกที่หน้าคล้ายนะครับกับผมแดงแชงคูดเป็นอะไรกับแชงนะครับทำไมหน้าคล้ายแบบนี้เรียกได้ว่าปริศนาต่างๆนั้นใกล้เฉลยเต็มทีแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสปอยด่วนมังงะวันพีช1137นะครับเดือดคุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่าสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วก็ที่หายไปเนี่ยไม่ได้อะไรนะครับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เพราะว่าผมไปญี่ปุ่นไปทำงานแล้วก็ไปเที่ยวด้วยต่างๆมากมายเลยและกันอันนี้กลับมาปกติรันเหมือนปกติแล้วโอเคถ้าอย่างนั้นนะครับไปดูกันดีกว่าว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มีใครคอมเมนต์อะไรน่าสนใจบ้างนะครับเป็นถามตอบท้ายคลิปเป็นการพูดคุยกันของคนในช่องของเราเริ่มต้นที่ความคิดเห็นแรกนะครับของคุณงานมงคลโลกิดูเนื้อเรื่องคงเป็นฝ่ายหมวกฟาง 100% ก็จริงๆแล้วเนี่ยถามผมนะว่าถ้าเป็นฝ่ายหมวกฟางอ่ะก็ดีอย่างหนึ่งถ้าไม่เป็นก็เหมือนอีกเป็นอีกรูปแบบหนึ่งละกันนะครับต้องบอกกันว่าผมอัดเนี่ยครับถามตอบก่อนที่ตอนใหม่จะมานะประเด็นเลยที่ผมจะพูดเลยเนี่ยผมพูดไปตั้งแต่แรกแล้วว่านะครับจริงๆเรื่องประเด็นของเจ้าชายโลกินั้นมันเหม็นเหม่มาตั้งแต่แรกแล้วว่าเฮ้ยมันดูแบบถูกใส่ร้ายหรือเปล่าสรุปแล้วจะเป็นคนดีหรือไม่ดีเชื่อว่าไม่ใกล้ไม่ไกลนี้ได้บทสรุปแน่นอนนะครับและเผลอๆนะครับถ้าเป็นคนดีจริงๆน่าจะเป็นหนึ่งกำลังที่สำคัญแน่นอนของกลุ่มหมวกฟางในอนาคตนะครับย้ำว่าถ้าเป็นคนดีนะแต่ถ้าไม่ดีนะครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับผมมองว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีมิติสูงมากๆเลยล่ะสำหรับเจ้าชายโรกิและไปต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณจิรวัตรแก้วมากเอาแค่ภาคนี้ก่อนจะกี่ปีจะจบภายใน3ปี อ่ะผมว่าจริงๆภาคเอ็กเฮดนั้นเนี่ยที่ก่อนหน้านี้นะครับที่มองว่าเป็นภาคเล็กๆเนี่ยโอ้โหก็รอไปประมาณ2ปีได้นะแต่ผมจะไม่ผิดอันนี้คร่าวๆแล้วกันเนาะสำหรับเอลบาฟนั้นนะครับโอ้โหผมว่าต่ำๆ3ปี4ปีเลยนะครับมันควรอยู่ในระดับนั้นเพราะจริงๆนับได้ว่าเป็นหนึ่งภาคที่ใหญ่พอสมควรเลยและเรื่องราวที่ปูมาในตอนเนี้ยผมมองว่า2ปีโคตรต่ำเลยอ่ะ3ปีก็กำลังดี4ปีก็พอใช้ได้และไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณ KMD ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะไม่มีฉบับเต็มแฮะรอบนี้อ่ะเผื่อใครไม่ทราบนะครับว่าเมื่อของตอนที่ผ่านมาผมไม่ได้อยู่ไทยนะครับผมอยู่ญี่ปุ่นนะครับคือพาครอบครัวไปเที่ยวแล้วก็มีทำงานด้วยนิดนึงละกันก็เลยทำให้มีแค่สปอยมานะครับตัวเต็มไม่ได้ทำแต่หลังจากนี้ก็มาครบแบบเต็มๆแล้วนะสามารถรับชมได้เลยนะครับในช่องของผมแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณชาแนลอยากให้กลุ่มโจรสลัดคุจาของแฮนค็อกอยู่ใต้อานัตของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางครับอาจารย์โอดะขอเหอะเอาจริงๆเนี่ย official มันไม่ได้อยู่ภายใต้นะครับอานัตของกลุ่มหมวกฟางแต่นะครับในแง่พฤตินัยต่างๆแล้วมันแทบจะอยู่ภายใต้นะครับอานัตกลุ่มหมวกฟางไปแล้วล่ะเหลือเพียงแค่การประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นออกไปนะครับของคุณจาแหลกภาคหัวไข่เนี่ยไม่มีอะไรเลยแต่วุ่นวายสุดๆจริงๆภาคเอเคนะหมายถึงภาคหัวไข่ภาคเอเคนั้นเอาจริงๆตอนแรกก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเยอะแยะมากมายแต่โคตรของโคตรวุ่นวายเลยหวังว่าภาคเอลบาฟนั้นนะครับมันจะวุ่นวายแบบนั้นนะเพราะผมมองว่าถ้าเทียบนะเอเคน่ะสนุกนะเห็นอย่างนั้นนะครับจึงทำให้ภาคเอลบาฟนะที่คนคาดหวังมากกว่าเยอะก็คาดหวังว่ามันจะสนุกด้วยเหมือนกันเพราะแอบมีแบบปมต่างๆที่ดูเริ่มแล้วจะวุ่นวายเหมือนกันนะแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับคนเดิมเลยนะครับวันพีชมาอีกทีวันไหนเห็นว่างด2เดือนเลยเหรอ ถ้าเป็นอนิเมะมาอีกทีเดือนเมษายนนะครับส่วนมังงะนั้นไม่ได้งด 2 เดือนนะแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณยูโกะโครินยูนิอยากรู้ว่าความลับของคอโคไดคืออะไรมีบอกหรือยังปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีการบอกนะครับความลับของคอโคไดคืออะไรนะครับไม่ว่าประเด็นนะครับความเชื่อมโยงกับหนวดขาวหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งเชื่อว่าถ้ามีการบอกจริงๆอ่ะผมแอบเดานะว่าน่าจะเป็นการบอกในมุมตอบคำถาม FCS หรือเปล่าถ้าเนื้อเรื่องนั้นนะครับมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณโอเซาคอกโคไดถ้าเจอลูฟี่อีกครั้งก็น่าจะแพ้ลูฟี่อีกแบบขาดลอยก็คง feel แบบล็อบลุจิfeel แบบนั้นละกันนะครับสเกลพลังมันคนละโยชน์กันไปแล้วแต่ก็ถือได้ว่าถ้าเป็นการเจอกันอีกสำหรับผมก็อยากให้เจอกันนะเป็นการปะมือกันนะครับไม่ได้แบบว่าเน้นแพ้ชนะแต่เป็นกับว่าเป็นการรำลึกถึงการต่อสู้ของ2คนนี้แล้วก็ไปต่อที่ความเห็นออกไปนะครับของคุณโลเลสกลุ่มหมวกฟางถ้าไม่นับจินเบย์คนอื่นเป็นกัปตันไม่ได้เลยลูฟี่จะเป็นกัปตันแต่ถ้าลูกทีมไม่ใช่คนมีปัญหาก็คงไปไม่รอดนะครับจริงๆสำหรับผมนะแง่กัปตันของกลุ่มเนี่ยมันมองได้หลายมุมนะกัปตันมันก็มีหลายแบบเนาะลูฟี่โอเคแหละในแง่การจัดการอาจจะไม่ดีนะครับแต่แง่นะครับการแบบว่าเป็นแรงใจให้กับเพื่อนก็ถือว่าดีส่วนจินเบย์นั้นแน่นอนว่าเป็นกัปตันได้อยู่แล้วเพราะเคยเป็นกัปตันนะครับคือผมมองว่าทุกคนน่ะสามารถเป็นกัปตันได้แต่อยู่ที่ว่านะครับจะพาลูกทีมไปรอดหรือเปล่านะครับอยู่ที่มุมนั้นเท่านั้นเองก็ทั้งหมดนี้เป็นสปอยด่วนมังงะวันพีชนะครับตอนล่าสุดเลยนะครับก็คุ้มค่าเดือดสมการรอคอยหรือเปล่าสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะเป็นหนึ่งตอนที่แฟนวันพีชนั้นก็เฝ้ารอในการรับชมนะครับก็รอแหละครับว่าในตอนนี้จะเป็นยังไงนะเนื้อเรื่องวันพีชนั้นค่อนข้างดุเดือดเลยนะครับและแน่นอนว่านะครับคลิปของเรานั้นก็กลับมา run ปกติเรียบร้อยแล้วนะสามารถรับชมได้ทุกวันเลยในการรับชมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ